สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวนของพี่พี่หนูนาใช่ไหมครับ ฮะ ก็ พี่หนูนาครับ ต้นทุเรียนต้นนี้เนี่ย เอ่อเป็นอย่างไรบ้างครับก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนเขาป่วยค่ะ ตอนนั้นฝังเข็มแล้วทีนี้น้ำยาฝังเข็มมันไหลไหลออกมา
ครับ
พอไหลออกมาปั๊บมันเหมือนจะทำให้แผลเขาอะเน่า แผลตรงนั้นก็ฉ่ำเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เน่าแล้วแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการเหลือง
อืม
อาจจะเป็นที่รากหรืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะ
ฮะ
ผสมผสานไปด้วยแล้วคนงานที่รับมาใหม่เขาคิดว่า มันคงตายแน่ๆโดยที่ไม่ได้สั่งเขาให้ตัดนะคะ
ครับ
ออกรักษาเอง ก็รักษามาเรื่อยๆก็ใช้ My Power Set เนี่ย พ่นดูแลมาเรื่อยๆ
อืมก็
เขาก็สมบูรณ์
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่า ก็คือไม่มีกิ่งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นโล่งๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วข้างบนก็ตายลงมาเรื่อยๆ จนคนงานบอกโอ้ยตายแน่ตัดเริ่มทยอยตัดจะทอนกิ่งลงมาอะไรอย่างนี้
ตายแน่
นะแต่ว่าพอบอกว่าให้หยุด ปุ๊บก็เริ่มการดูแลรักษาใช่ไหมครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากก็คือใช้ My Power Set ฉีดพ่นไปแล้วก็ลงดินด้วยหรือเปล่า
ลงด้วย
ลงด้วยใช่ไหมครับ แผลเมื่อก่อน
ตามตามต้นเนี่ยก็พ่นเขาด้วยนะคะตามต้นก็พ่นเขาด้วย
อ๋อพ่น พ่นตามต้นด้วย
เพราะว่าเรามีไคโตซานที่ยับยั้งป้องกันเชื้อราได้ดีมาก
อ๋อ ตัวฝาสี
ๆส้ม
สีส้มใช่ไหมครับ
แม้แต่ใบติดก็เอาอยู่ค่ะ
อืม
เอาเอาอยู่เลย มันมันเข้มข้นดี
เข้มข้นมากใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้เยอะ
โอ้โห ดูก้านนะครับ
อันเนี้ย เหมือนถ้ารากเขาดีเขาก็จะแตกของเขามาอย่างเงี้ย แตกแตกแตก
อ๋อ
ยาวออก
แตกลง
แตก
มาเกิน
ใช่แตกเรียงมา
เรียง แตกเรียงฉัดเลยใช่ไหมครับเรียงออกมาเลย
เรียงอ่าใช่เขาก็พร้อมที่จะแตกมาอีก
ครับ
ยาวเป็นแขนเลยเนาะออก
โอ้โหนู่นนะยาวมาก สองเมตรเลยนะครับ รัดออกมา
ปีที่แล้วยังได้ถ่ายลูกเขาไปนะคะลูกเขาสวยมาก
แล้ว แล้วฮะ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวเราดูแผลนะ แผลตรงไหนที่ว่าพี่ว่าที่ทำให้เขาป่วยตอนนั้น ถึงขั้นว่าตายแน่
บาดแผลเขาก็ไม่ธรรมดาเขาก็จะมีทั่วต้นแต่ก็ซ่อมเขาไปเรื่อยๆดูแลเขาไปเรื่อยๆเหมือนหมอนัดอาหารการดูแลต้องทำให้
อืม อันนี้ก็ถือว่าหายไหมครับเนี่ยถือว่าปกติไหม
หายแล้วค่ะปกติแล้ว
ปกติเนาะ นะพอ ไม่มีน้ำเยิ้มน้ำซึมออกมานะครับ แล้วก็ แตกกิ่งแตกแขนงออกมานะครับ เป็นทรงพุ่มใหม่นะครับ พี่ พี่หนูนาครับ อยากให้พี่ฝากถึง ชาวสวนทุเรียนสักนิดหนึ่งครับ ที่ประสบปัญหาทุเรียน อาการป่วยหนัก แบบนี้ครับว่า My Percent เนี่ยตอบโจทย์ได้ขนาดไหนบ้าง
จะบอกได้เลยว่า ถ้ายิ่งอัดเคมี รับรองไม่รอดแน่ๆ เพราะเคมีมันจะร้อนใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยเป็นแนวของธรรมชาติที่จะออกฤทธิ์เย็น
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยหนักเหมือนคนที่เป็นมะเร็งอ่ะ ถ้าฉายแสงคีโมก็ไม่มีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ก็เปรียบเสมือนของปุ๋ย My Power Set ของเราที่จะเป็น ออกฤทธิ์ได้เย็น แล้วก็เป็นแนวธรรมชาติที่ไร้เคมีของการรักษาของเราก็เลยมีความรู้สึกว่าสบายตัว
สบายตัวก็
สบายตัวเขาก็เหมือนเขาก็ฟื้นตัวไวนะคะ ฟื้นตัวอย่างไวมาก
อย่างไวมากเพราะว่า เข้าสู่รูปแบบของธรรมชาตินะครับบำบัดโดยธรรมชาติใช่ไหมครับโดยใช้นวัตกรรม
ใช่ใช่ค่ะ นวัตกรรม
ของคำว่าชีวภาพนะครับแต่เป็นชีวภาพที่เป็นนวัตกรรมแล้วใช่ไหมครับที่เร็วแรง
ชีวภาพ ใช่
ฮะ
ก็คือพ่นพ่นใบเนี่ย สามารถ ต้นไม้นำไปใช้ได้เลย ไม่ไม่ต้องรอปรุงรออะไรทั้งสิ้นพ่นปั๊บได้เลย
อืม ไม่ต้องไม่ ได้เลยกินเลยเป็นไม่ต้องรอแสงแดดเลย
กิน ใช่ เหมือนเหมือนเรานอนติดเตียงแล้วเสียบสายทางจมูกหย่อนลงกระเพาะใช่ไหม
พัด
<laughs> อย่างนั้นเลยค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับก็ได้กินอาหารได้เลย
ใช่ค่ะแล้วแล้วทาง ใช่ทางรากก็ค่อยๆฟื้นเขาถ้าเขายังบาดเจ็บอยู่หรือลำต้นเนี้ยค่ะค่อยๆฟื้นแต่รักษาต่อเนื่องต่อเนื่อง
อืม ครับ
ไม่ใช่ครั้งเดียวทีเดียวไม่ใช่
อืมก็คือ
อือฮึ
มีการรักษาฉีดพ่นเป็นระยะ
ค่ะตามกำหนด
ตามกำหนดที่เรา
ต้องต้องเป๊ะๆด้วยนะคะ
อืมรักษา ระยะเวลาเนาะอ่าในการ
ถ้าห้าวันก็คือห้าวันเจ็ดวันก็คือเจ็ดวัน ตามตามกำหนดแล้วเขาก็ฟื้นได้ไว
อืม ก็คือ จะต้องบ่อยหรือถี่ขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นการรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าใช้คำว่ารักษา ต้องมีกำหนดและระยะเวลา
อืม
และต้องละเอียดพอสมควร
เราใช้ทั้งทางใบแล้วก็
ทางดิน
ลงดินด้วยใช่ไหม
ใช่ทางทางดินก็ใช้ไม้ผู้กินของเรา ที่มันเป็นในรูปของออร์แกนิกเช่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
คือปรับสภาพดินเพราะว่าดินเขาก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะคะ
ถึงทำให้เขาป่วยใช่ไหมครับอืมหัวใจหลักๆเลยก็คือทางดินด้วย
ใช่ใช่ คือฟื้นดินให้มีชีวิต
ครับ
ฟื้นดินให้มีชีวิต เพราะว่าอาจจะตกค้างมาจากสภาพเก่า ที่ว่าอัดด้วยเคมีมาตลอดนะคะ
อืม
คือ
ผลลัพธ์ผลลัพธ์แตกต่างมากไหมพี่ที่ว่าเมื่อก่อนเคย ใช้แบบที่เคยใช้มากับพอมาเปลี่ยนมาใช้ My Power นี่ผลลัพธ์การเก็บผลผลิตนี่แตกต่างมากไหมครับ
แตกต่างค่ะ ผลผลิตนี่เพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็
อืม
เหมือนหนามเขาสวย ผิวเขาสวย แล้วก็เนื้อเยอะเม็ดเล็ก
โอ้
น้ำหนักดีมาก น้ำหนักดีมาก
โอ้สุดยอดเลยน้ำหนักดีมากก็หมายถึงรายได้
รายได้เพิ่มขึ้นด้วย
รายรับดีมาก <laughs> เอ้า
<laughs> ปีปีที่แล้วแย่ๆนะ ก็ถือว่า ฝ่าฟันมาได้
อืม
ก็ได้ตามเป้าที่กำหนดไว้
ครับสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่หนูนามากๆนะครับที่ ให้รายการ พี เค เกษตรพารวยนะเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็ได้ พี่หนูนาก็ได้แบ่งปันเทคนิคนะครับวิธีการใช้การดูแลสวนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนนะครับที่ป่วยจะตายแล้วก็สามารถพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ